สวัสดีค่ะ
ครับ
ผู้ประกอบการจอมเทียนพัทยานะคะ
อ่า
ที่ได้รับผลกระทบจากการ ถูกเลื่อนกำหนดเปิดไปจนถึงเดือนมกราวันที่ 16 มกราที่จะถึงนี้นะคะ
ครับ
ตอนแรกเลยอ่ะ จากที่ตัวหนูเนี่ยเข้าประชุมนะคะร่วมกับ ที่เมืองพัทยาจัดใช่ไหมคะ
อ่า
ก็เรามีความหวังว่าเราจะได้เปิดกลุ่มร้านอาหารอาจจะได้ขยับวันที่ 16 แต่เราคิดว่าคงไม่เป็นไปได้อย่างช้าสุดก็คงน่าจะวันที่ 1 ธันวาใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้พอหลังจากที่ประชุมเสร็จปุ๊บทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่นะอะไรเงี้ยกับจาก ตัวแทนต่างๆที่ส่งตั้งคำถามเข้าไปนะคะทีนี้เราก็คิดว่าเอาวันที่
ครับ
1เราอาจจะได้เปิดหลังจากนั้นหลังจากประชุมได้ไม่กี่วันก็มีคำสั่งของสปกเขาออกมาว่าเอาเลื่อนการกำหนดเปิดไปจนถึงวันที่ 16 มกรามันก็เลยทำให้ผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยอยู่เฉยๆไม่ได้เลย
ครับ อ่า
ก็แต่เราไม่ได้มาสร้างความวุ่นวายนะคะเราขอความเห็นใจค่ะ
ครับ ครับก็เดี๋ยวรับเรื่องไว้นำเสนอท่านผู้ว่านะครับเพื่อนำความต้องการของพวกเราเนี่ยเสนอไปทาง
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดนะครับก็ ตั้งแต่ สถานที่สบค
ค่ะ
ที่สบคให้ห้าม
เรานิดนึงช่วยกระตุ้นไปนิดนึงเพราะว่าเราก็อยากอยู่ในกลุ่มของ Blue Zone นะคะเพราะว่าเราเห็นภูเก็ตเนี่ยเอาภูเก็ตเนี่ยครึกครื้นมากเลยแล้วมันขาดโอกาสนะคะทำให้คนพัทยาเนี่ยขาดโอกาสซึ่งเมืองพัทยานี่มันเป็นเมือง
ครับ ผู้ว่า
อย่างน้อยคือถ้าเกิดสถานบันเทิงใหญ่ๆเปิดไม่ได้อย่างน้อยพวกบาร์เปิดอย่างพวกส่วนมากพัทยาเนี่ยเป็นบาร์เบียร์อยู่แล้วใช่ไหมคะก็น่าสุดท้ายตลอด
ครับ ครับ
ชลบุรีเราอะสุดท้ายตลอดเลย ค่ะ
ครับผม
ก็อยากให้ท่านช่วย
ครับครับได้
ช่วยกันหลายๆฝ่ายชลบุรีเราก็จะได้มีโอกาสเหมือนคนอื่นเขาเพราะว่าดูจากเทศกาล
อ่าครับ ครับก็
music เนี่ยไม่มีใครกลัวโควิดแล้วค่ะ คนแน่นมากนะคะที่จอมเทียนเนี่ยความถูกไหมคะ
อ่า
ก็ต้องเห็นใจพวกเราเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเมืองพัทยาเนี่ย
ฮะ อย่างเนี่ยมันตัดสินใจดำเนินการโดยไม่ผ่าน การพิจารณาจาก
หนูก็เข้าใจค่ะแต่หนูก็อยากให้ทางผู้ใหญ่เนี่ยช่วยกระตุ้นอะไรนิดนึงค่ะ
เออ ก็ทราบฮะรับทราบ ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะ
วันนี้มาทำอะไรบ้างครับ
วันนี้นะคะเราในนามของชมรมผู้ประกอบการจอมเทียนพัทยานะคะสถานบันเทิงของเราเอาใหม่อีกรอบเอาใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในนามของตัวแทนชมรมผู้ประกอบการสถานบันเทิงเขตจอมเทียนพัทยานะคะ เราได้มายื่นหนังสือถึงท่านผู้ว่านะคะ โดยมีท่านรองผู้ว่ามารับหนังสือแทน เราเรียกร้องให้ทาง จังหวัดเนี่ยช่วยเหลือเราในการให้ สั่งให้กระตุ้นให้เราได้เปิดกิจการในเร็ววันขึ้นนะคะพอดีว่า เนื่องจากคำสั่งของสคบที่ออกมาเนี่ยทุกคนก่อนหน้านี้เราเข้าประชุม ทุกคนมีความหวังว่าเราจะได้เปิดในวันที่1 ธันวาที่ผ่านมาที่กำลังจะถึง แต่ว่า สคบเคาะออกมาว่าจะได้เปิดวันที่ 16 มกรามันก็เลยทำให้ผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยรวมตัวกัน แล้วก็ ลงชื่อเพื่อยื่นหนังสือขอความเห็นใจนะคะ จากทาง จังหวัดให้ทบทวนให้ช่วยเรานิดนึงนะคะ ช่วยกระตุ้นให้ทางภาครัฐเนี่ยเห็นใจผู้ประกอบการบ้าง เพราะว่าช่วงนี้มันจะเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยจากต่างชาติเนี่ยทั่วโลก กำลังจะเดินทางมาที่เมืองไทย ประเทศเราเปิดประเทศแล้วแต่ ห้ามขายเหล้า แต่มี4จังหวัดนำร่องซึ่งเป็น Blue Zone เนี่ยสามารถเปิดได้ แต่ไม่ได้รวมพัทยาไม่ได้รวมจังหวัดชลบุรี เราก็เลยอยากให้ผู้ว่า จังหวัดชลบุรีเนี่ย ช่วยนะคะช่วยกระตุ้นทางภาครัฐว่าให้เราเข้าไปอยู่ใน Blue Zone ได้ไหม เราจะได้ไม่ขาดโอกาสในการ ประกอบธุรกิจเหมือนกับภูเก็ตกรุงเทพหรือว่าจังหวัดต่างๆนำร่องนะคะ เราก็หวังว่า ทางหน่วยงานราชการนะคะ ทางจังหวัดชลบุรีเนี่ยจะช่วยเหลือผู้ประกอบการทุกคนให้สมหวังนะคะ
ประกอบการ
สถานบันเทิง
ประชุมสักประมาณ จะเริ่มประมาณช่วงที่
ค่ะ
นี่ทำอะไรกันบ้างอะ
ดีหนูนะคะลิซ่าค่ะ